กิจกรรมเด่น องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เดือนกุมภาพันธ์ 2564 โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ ติดตั้งเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ให้ความอนุเคราะห์ติดตั้งเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ บริเวณสำนักงานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ พร้อมสาธิตวิธีการใช้งาน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ หากมีนักท่องเที่ยวเกิดอาการหัวใจวาย หัวใจล้มเหลว หรือป่วยฉุกเฉินในพื้นที่สวนป่า งานสวนป่าแม่มาน เข้าพบปลัดอาวุโสอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นายปิยพันธ์ วรรณกุล หัวหน้างานสวนป่าแม่มาน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้เข้ารายงานผลและแผนประจำปี 2563 ถึง 2564 ในด้านการทำไม้ ด้านการปลูกสร้างสวนป่าให้กับปลัดอาวุโสอำเภอสูงเม่น ปฏิบัติงานแทนนายอำเภอสูงเม่น พร้อมด้วยปลัดฝ่ายปกครอง ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอสูงเม่น และอดีตกำนันตำบลหัวฝาย พร้อมแนบเอกสารหลักฐานมติของชุมชน และแผนในการทำไม้ตามหลักวิชาการ ให้เป็นการเบื้องต้นแล้ว ทางอำเภอสูงเม่นเห็นด้วยตามแผนที่งานสวนป่าเสนอ จึงให้ทำหนังสือเพื่อแจ้งตัดไม้ต่อไป งานสวนป่าชัยปราการ งานสวนป่าบ้านหลวง และงานสวนป่าแม่หลักหมื่น จัดกิจกรรมอบรมป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 งานสวนป่าชัยปราการร่วมกับสวนป่าบ้านหลวง และงานสวนป่าแม่หลักหมื่น องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ จัดกิจกรรมอบรมการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ให้กับเจ้าหน้าที่งานสวนป่าทั้ง 3 สวนป่า พร้อมด้วยราษฎรบ้านห้วยทราย และบ้านป่าหนา ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีไฟป่าดอยผ้าห่มปก โดยมีนายอุทัยสอนกลิ่น ปลัดอาวุโสอำเภอชัยปราการ เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อเน้นย้ำปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ งานสวนป่าแม่มานจัดกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟและสร้างฝายชะลอน้ำ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 งานสวนป่าแม่มาน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้จัดกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟป่าระยะทาง 3 กิโลเมตร และสร้างฝายชะลอน้ำจำนวน 2 ฝาย และตั้งตรวจจุดคัดกรองราษฎรที่จะเข้าป่า ในบริเวณพื้นที่อนุรักษ์สวนป่าแปลงปี 2522 โดยมีปลัดฝ่ายความมั่นคง ชุดอส.อำเภอสูงเม่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสา และชมรมรักอ่างแม่มาน รวมประมาณ 50 คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคนิคแพร่ศึกษาดูงานศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีอำเภอร้องกวาง เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 คณะอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงมาตรฐานอุตสาหกรรมไม้ ส่วนพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้ อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ในการนี้ นายทวีทองอยู่แบบ ผู้จัดการส่วนได้แนะนำหน่วยงานและหัวหน้างานแปรรูปไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ร้องกวาง โดยได้ให้ความรู้และนำพาเยี่ยมชมสายงานผลิต ตลอดจนผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สัก เพื่อเป็นการต่อยอดสำหรับการนำความรู้ไปใช้ประกอบในการเรียนการสอนของคณะอาจารย์ต่อไป ประชุมแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นายวิบูลย์เจริญชัย หัวหน้างานสวนป่าแม่พริกแม่เสลียม และนายศิริศักดิ์ดาคำ หัวหน้างานสวนป่าเวียงมอก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์และติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่า ในท้องที่อำเภอเถิน ครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายเชาวทวีพัฒน์ ดนัยนันท์ ปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอเถินเป็นประธาน เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันในท้องที่อำเภอเถิน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง กศน.อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เข้าค่ายลูกเสือ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ นำคณะลูกเสือเข้าทำกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือประจำปี 2564 บริเวณพื้นที่สวนป่าบ้านวัดจันทร์ โดยงานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลทรัพยากรป่าไม้และการดำเนินงานด้านต่างๆของสวนป่า ซึ่งมีครูและนักเรียนเข้าค่ายลูกเสือจำนวน 50 คน งานสวนป่าแม่หอพระร่วมกิจกรรมตามแผนบริหารจัดการไฟป่า เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 งานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ร่วมกับสถานีดับไฟป่าห้วยห้องไคร้ขุนแม่กวง เจ้าหน้าที่ทหาร และราษฎรบ้านป่าสักงาม ร่วมจัดกิจกรรมบริหารจัดการเชื้อเพลิง ในพื้นที่ระหว่างแนวเขตป่าอนุรักษ์ กับพื้นที่แปลงปลูกสร้างสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ตามแผนบริหารจัดการไฟป่าของอำเภอดอยสะเก็ด ณ บริเวณพื้นที่หมู่บ้านป่าสักงาม อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ ประชุมหมู่บ้านเพื่อชี้แจงแผนดำเนินงานสวนป่าประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมประชุมกับทางหมู่บ้านเด่นเม่า หมู่ 5 ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ในการนี้งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ ได้ชี้แจงแผนการดำเนินงานของสวนป่าประจำปี 2564 และขอความเห็นชอบในการดำเนินงานตามแผนปลูกเสริมรอบตัดฟันที่ 2 แปลงปี 2564/2564 2526 บล็อก 18 พื้นที่จำนวน 210 ไร่ ซึ่งมติในที่ประชุมหมู่บ้านได้เห็นชอบให้งานสวนป่าแม่หานแม่ก้อดำเนินการตามแผนได้ และทางสวนป่าจะได้นำมติที่ประชุมของหมู่บ้านเด่นเม่าไปประกอบการขอมติความเห็นชอบในการขออนุญาตเข้าทำการปลูกสร้างสวนป่าภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติตามมาตรา 20 แห่งพรบ.ป่าสงวนแห่งชาติ จากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนต่อไป เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ชิงเก็บลดเผาจังหวัดลำปาง โดยความร่วมมือระหว่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด หน่วยงานในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหน่วยงานที่มีหน้าที่ดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นการนำเศษวัสดุเหลือใช้ เศษใบไม้นำมาใช้ประโยชน์โดยการนำมาอัดแท่งเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและทำความสะอาดแนวกันไฟ ซึ่งงานสวนป่าแม่ไซคำ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้รับเกียรติจากจังหวัดลำปาง เลือกเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายคมจำปาวัน หัวหน้าฝ่ายจัดการผลผลิตและอุตสาหกรรมไม้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชน ซึ่งมีผู้ร่วมเข้ากิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ 150 คน ประชุมคณะทำงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวง เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมคณะทำงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ ครั้งที่ 2/2564 โดยมีนายอำเภอกัลยาณิวัฒนา ในฐานะประธานคณะทำงาน เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมพลังแผ่นดิน งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดูงานสวนป่าแม่หอพระ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ให้การต้อนรับและเป็นผู้บรรยายให้แก่นักศึกษาภาควิชาเกษตรที่สูงและทรัพยากรธรรมชาติ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพงษ์ เสาวภาค เป็นผู้ควบคุม ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้และประสบการณ์ในทางปฏิบัติที่กว้างขวางขึ้น